นิทานอีสปเรื่อง มารดากับหมาป่า ณ ป่าใกล้ๆหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหมาป่าผู้หิวโซ ได้เดินเข้ามาใกล้แถวชายหมู่บ้าน เพราะมันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ในกระท่อมหลังหนึ่ง และเมื่อมันเริ่มเดินด้อมๆมองๆอยู่รอบกระท่อม มันก็ได้ยินเสียงผู้เป็นมารดากล่าวว่า ลูกเอ๋ย หยุดร้องได้แล้ว ไม่อย่างนั้นแม่จะเอาเจ้าให้หมาป่า เมื่อหมาป่าได้ยินที่มารดาพูดเช่นนั้น มันทั้งประหลาดใจ แต่มันก็ยินดีที่จะได้กินอาหารมื้อนี้ เจ้าหมาป่าคิดในใจว่า วันนี้ข้าจะได้กินอาหารมื้ออร่อย ข้าคงอิ่มไปอีกนาน ดียิ่งนัก จากนั้นมา เจ้าหมาป่าก็คิดที่จะรอคอยอาหารมื้ออร่อยนั้น มันจึงนอนหมอบอยู่ใต้หน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ คาดหวังทุกนาทีว่าผู้เป็นมารดาจะส่งลูกออกมาให้มัน แต่แม้ว่าเจ้าหนูน้อยจะร้องไห้งอแงต่อไปเพียงใด เจ้าหมาป่าก็ได้แต่รอคอยทั้งวันอย่างสูญเปล่า และแล้วเมื่อถึงยามราตรี เจ้าหมาป่ามันก็ได้ยินเสียงมารดาของเด็กอีกครั้ง ขณะที่มารดาเดินมานั่งอยู่ใกล้หน้าต่าง เพื่อร้องเพลงกล่อมลูกน้อยให้หลับไหล ผู้เป็นมารดาก็ได้เหลือบไปเห็นเจ้าหมาป่ายืนอยู่ข้างหน้าต่าง แล้วพูดกับลูกน้อยว่า นั่นลูกรัก ดูนั่นสิ เจ้าหมาป่ามารอเพื่อจะมาเอาตัวเจ้าไป แต่ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางแน่นอน เพราะพ่อของลูกกำลังจ้องมองมันอยู่ แต่พ่อก็จะฆ่ามันถ้ามันเข้ามาใกล้ จากนั้นไม่นาน ผู้เป็นพ่อก็โผล่ออกมาให้เห็นจากในกระท่อม และเมื่อเจ้าหมาป่าได้เห็นชายผู้เป็นพ่อของเด็ก มันก็รีบวิ่งหนีไปในทันที พอพ่อเด็กน้อยกำลังถือปืนเพื่อจะยิงมัน เจ้าหมาป่าจึงรอดจากการถูกยิงได้อย่างหวุดหวิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน